วิธีการติดให้เราแกะด้านที่มีฟิล์ม แกะฟิล์มออกแบบนี้ จากนั้นนะครับ เราหันด้านที่แกะฟิล์มออกนะครับ เอาวางไว้จุดที่เราต้องการจะติด จากนั้นก็เอาน้ำมาชุบให้ชุ่มทั้งแผ่นนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 วินะครับ พอผ่านไปประมาณ 20-30 วินะครับ แล้วเราก็แกะ ออกนะครับ แกะออกแล้วสังเกตว่ามันจะไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวนี้มันจะชัดขึ้นตามเวลานะครับมันจะชัดเจนที่สุดประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงหลังจากที่ 24 ชั่วโมงผ่านไปนะครับ เมื่อผ่านไปประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ ตัวลายสักก็จะชัดเจนนะครับ สีชัดเจน ลายชัดเจนนะครับ